ยังไม่นอนอีกเหรอวิษณุ หรือว่า เป็นห่วงคุณอุมา
เปล่ากระหม่อม
เปล่า ติดปากง่ายจังเลยนะคำนี้ ท่าทางของหมอพรสเป็นคนดีนะ
กระหม่อม แต่หวงของไปหน่อยนึง ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ใช่ของตัวเองซะหน่อย
แน่ใจเหรอ
ตราบใดที่คุณอุมายังไม่แต่งงาน ก็เป็นแค่ครูเท่านั้น
แต่ฉันคิดว่า คนสองคนนี้มีท่าทีต่อกัน คล้ายๆกับว่า มีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจ อีกอย่างนั้นสนุก เธอเคยได้ยินคำพูดคำนี้ไหม อันของสูง แม้ปองต้องจิต
แต่ตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าคุณอุมาคือใคร กระหม่อมก็ขอหวังไว้ก่อนแล้วนะ ถึงจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆ แต่มันก็ทำให้จิตใจมีความชุ่มชื่นและก็มีความสุขดีนะกระหม่อม
ถ้างั้นก็ตามใจนายแล้วกัน ขอให้นายโชคดีนะ
ฝ่าบาทก็เช่นกัน ถึงแม้ว่ากระหม่อมจะแสดงออกนอกหน้าไปนิดหนึ่ง แต่ก็มีคนบางคนที่เก็บสีหน้าไว้ไม่อยู่เหมือนกัน
ขอบใจมากนะวิษณุที่เตือน ฉันจะคอยระวังตัว ไม่ให้คุณอุมาจับได้
คนไข้ของคุณหมอเป็นไงบ้างคะ
นึกว่าเธอจะไม่ถามซะแล้ว สองคนแม่ลูกก็ปลอดภัยดี
โชคดีจัง
คุณพี่ คุณพี่คะ เอ๊ะ แล้วนี่เธอมากับคุณพี่ได้ยังไง
ฉันกลับจากบ้านไร่พอดีคุณพรตผ่านไปก็เลยติดรถมาด้วย ขอบคุณนะคะที่กรุณา
คุณพี่คะ น้องช่วยถือกระเป๋านะคะ อุ๊ย แขนเสื้อคุณพี่เลอะอะไรมาคะเนี่ย
พี่ไปทำคลอดมา คงจะเป็นเลือดหรือน้ำคร่ำของเด็ก
คุณพี่รีบไปล้างนะคะ สกปรกจะตาย มา ไปล้างข้างบนบ้านกันเถอะไป เร็วสิคะ
ถ้าครูรู้ว่าคุณแจ๋วไม่ยอมหลับ ครูจะรีบกลับมาให้ไวกว่านี้นะคะ ตอนนี้ครูกลับมาแล้ว คุณแจ๋วก็นอนได้แล้วสิคะ <laughs> อืม
เจ้ายังไม่นอนอีกเหรอ
คุณแจ๋วบอกว่ารอคุณพรตค่ะ
รอเธอด้วยเหรอ ตอนนี้เราก็กลับมาทั้งสองคนแล้ว คงจะนอนได้แล้วนะ
คุณแจ๋วอยากให้คุณพี่จูบราตรีสวัสดิ์ค่ะ
คืนนี้คงไม่ได้หรอก เพราะพี่ไปทำคลอดมา แล้วก็สกปรกไปทั้งตัวเลยจ้ะ
คุณแจ๋วบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
แล้วครูของคุณแจ๋วอ่ะ คิดว่ามันเป็นยังไงล่ะ นี่ก็คงจะเป็นเลือดและน้ำคร่ำของผู้หญิงและเด็กที่ไปทำคลอดมา
ฉันคิดว่าสิ่งที่ห่อหุ้มตัวเด็กตั้งแต่แรกเกิด เป็นสิ่งที่สะอาดที่สุดแล้วค่ะ
แล้วถ้าฉันให้เธอจับเนี่ย เธอกล้าจับไหมเธอก็ไม่กล้าจับ
ทำไมฉันจะไม่กล้าจับ แต่ฉันไม่ทราบว่าถ้าฉันไม่จับแล้วจะเป็นยังไง
แต่เธอก็กล้าจับแล้ว แจ๋ว พี่บอกราตรีสวัสดิ์กับแจ๋วได้แล้ว
งั้นพบกันพรุ่งนี้เช้านะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ
ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ อะไรจ๊ะ อ๋อพี่รู้แล้วว่าแจ๋วนะรักพี่แล้วก็รักครูมา แจ๋วถามว่า ทำไมพี่ไม่บอกรักครูมาเหรอ แจ๋ว บางเรื่องอะนะ มันคิดได้ แต่พูดไม่ได้ อ่ะไปนอนได้ละนอนได้ละไปพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้านะ
สมกันจริงๆ อย่างที่แม่นุ่มว่า
สุริมาศ มาทำอะไรอยู่คนเดียว
ฝ่าบาท
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
เปล่าเพคะ
เธอนี่เหมือนเด็กๆเวลาทำผิดเลยนะ อะไรอะไรก็ เปล่าไว้ก่อน
อ๋อ คือ ข้างในมันร้อนนะเพคะ หม่อมฉันเลยออกมารับลมเย็น แล้วทำไมฝ่าบาทยังไม่บรรทมล่ะเพคะ
ฉันก็ ออกมารับลมเหมือนเธอ แต่ตรงนี้มันชักจะร้อนแล้วนะ ฉันว่า ฉันก็ไปข้างในดีกว่า เธอจะได้รับลมอย่างสบายใจ
ใหญ่มาก เราสองคนนี่ต้องเตรียมใจเสมอใช่ไหมจ๊ะ เตรียมใจไว้นะ อย่าไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว
ค่ะ มาจะพยายาม แต่มันยาก
พี่รู้ แต่น้องพี่เก่งเสมอใช่ไหมจ๊ะ ท่านเป็นคนละชั้นกับเรา เหมือนคุณอุมา หรือหม่อมเจ้าหญิงอุมารังสี